สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวพาท่านผู้ชมมาเที่ยวที่ขอบสระที่นาดาวเองนะคะ ไม่ได้พามาดูกันนานแล้วเนาะก็ตอนนี้ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้ที่นาของเราเนี่ยก็เริ่มข้าวออกรวงแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นต้นฝรั่งที่นาดาวปลูกไว้ค่ะ ก็ปลูกไว้สามต้นก็ได้กินเรื่อยๆนะคะ ก็ห่อไว้แบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีอินทผลัมนะคะ แล้วก็มีพวกมะละกอที่ปลูกไว้แล้วก็กล้วยค่ะ และนี่เป็นมะละกอที่ปลูกไว้นะคะ ขนาดไม่ค่อยได้รดน้ำดูแลนะ ก็ยังมีลูกให้ได้กินแบบนี้เลยค่ะ เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะคะ ก็มีสัก สามสี่ ต้นค่ะที่ปลูกทิ้งไว้นะคะ ไม่เสียดายที่ปลูกไว้ค่ะ และนี่ก็เป็นอินทผลัมค่ะ เดี๋ยวมาดูวันนี้เนี่ยป้ากับแม่นะคะ มาตกเบ็ดที่สระกันด้วยละค่ะ ที่สระเนี่ยเราปล่อยปลานิลไว้นะคะ นอกจากปลานิลก็ยังมีปลาอื่นๆด้วยค่ะ ก็เป็นปลาที่แบบว่ามากับน้ำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยแม่เราจะตกเบ็ดได้กี่ตัวค่ะ เวลาตกเบ็ดนะคะ ต้องอยู่เงียบๆค่ะ ที่บ้านเราขุดสระเป็นสองสระแบบนี้นะคะ แรกๆก็ว่าอีกสระหนึ่งปล่อยปลาตะเพียนอีกสระหนึ่งปล่อยปลาพวกปลานิลปลาสวายปลาช่อนนะคะ แต่ไปๆมาๆก็รวมกันหมดแล้วค่ะสระสองสระแบบนี้นะคะ เวลาตกเบ็ดเนี่ยต้องอยู่แบบเงียบๆนะคะ อุ๊ยได้แล้ว อันนี้ได้แล้วค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาอะไรนะคะ เพราะว่าตัวยาวๆค่ะ แล้วก็คล้ายๆปลาตะเพียนนั่นแหละเกล็ดอะ แต่ว่าเป็นตัวยาวๆนะคะ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่นะ เพราะสระที่บ้านเราเนี่ยเป็นสระที่แบบว่าไม่ได้วิทย์นานแล้วนะ ไม่ได้วิทย์น้ำ เพราะฉะนั้นปลาก็จะตัวใหญ่ อาหารที่เราใช้เป็นเหยื่อเนี่ยก็คือเป็นจิ้งหรีดค่ะ ว้าว ได้อีกตัวหนึ่งแล้วค่ะนี่ อันนี้ก็เป็นปลาปลานิลนะคะ ตัวใหญ่เหมือนกัน นี่ค่ะ ก็ตัวประมาณนี้นะคะ ปลาบ้านเราก็แบบว่าไม่ค่อยได้ให้อาหารเท่าไหร่นะ ก็จะตัวแบบไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ เป็นปลาสระธรรมดาเลยค่ะ กิ้งไปกิ้งมาเนี่ยเดี๋ยวดาวต้องไปหาถังเอามาใส่ปลาก่อนนะคะ เบ็ดที่ตกเนี่ยก็เป็นเบ็ดไม้ธรรมดาเลยค่ะ ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่ๆนะคะ บางทีก็เคยเจอกันว่าเบ็ดหักค่ะ
มันไม่เหมือนรุ่นก่อนรุ่นก่อนหูยย่อนกับแม่ง
อันนี้ก็มานั่งลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะมีปลามาติดเบ็ดเราอีกหรือเปล่าค่ะ อ้าวเงียบสองคนช่วยกันนะคะป้ากับแม่ค่ะ
เมื่อวานอาบไปเรื่อยไปน้องด้วนน้องทรายไปไหนต้นไหนไปแม่มเรื่อยเชียว
ก็วิถีชีวิตบ้านนอกนะคะ นั่งคุยกันตามภาษาคนแก่แล้วก็ตกเบ็ดตกปลาไปด้วยค่ะ ได้ปลาแล้วเราก็เอาไปแบ่งกันกินนะคะ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยทำอาหารได้มื้อหนึ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวด่ามาอยู่พอกูคอยโล่งนั่งลุก
หลังจากที่นั่งตกเบ็ดก็ไม่ต้องกลัวนะว่าจะหิวอะไรค่ะ เพราะว่าก็มีรถมาขายของกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันติดกับถนนด้วยค่ะ และแล้วก็มาอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นปลาตะเพียนค่ะ ตัวใหญ่มาก
เอียตาตะเพีย่น
นี ตัวใหญ่ค่ะ ปลาตะเพียนค่ะ
โอ้ยแม่
อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ หลายตัวเลย ก็มีแม่ค้านะคะ มา มาลุ้นกันต่อค่ะ นี่ได้อีกแล้ว นั่งตกกันไปสองคนนะคะ มีความสุขอีกคนตกอีกคนแกะค่ะ ที่ได้ส่วนมากก็จะเป็นปลานิลนะคะ
แก้แข็ง
ที่เห็นอยู่นี่เป็นปลานิลค่ะ
แก้แข็ง
เวลาขึ้นมาจากสระใหม่ๆเนี่ยแรงเขาจะเยอะนะคะ
เอาเองไปไหนแล้วก็ใส่
ดิ้นแรงมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเบ็ด
เอาว่าไปก่อน
ไม้ธรรมดาเลยนะคะที่ตกอยู่เนี่ย
เชื่อเลยหาลูกเองมั้ง
ไม่ลูกมันก็ในถุงอะกูเห็นแล้ว
เออเออ
แน่
เอาไว้เป็นเพื่อนกัน
หลังจากที่ดูแม่กับป้าตกเบ็ดจนเบื่อแล้วดาวก็จะมาเก็บลูกหม่อนค่ะ ลูกหม่อนเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็เอาลูกหม่อนไปทำน้ำลูกหม่อนกินค่ะ ขอบอกว่าหม่อน สามสี่ ต้นของเราที่เราปลูกไว้ตรงนี้เนี่ยดกทุกต้นเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกับน้ำนะคะ แล้วก็มีคนเนี่ยแวะเวียนมากินกันตลอดเลยค่ะ นอกจากคนแล้วก็ยังมีนกด้วยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ก็ยังดีนะคะที่เราปลูกไว้ตั้ง สามสี่ ต้น แล้วก็ดกทุกต้นเลยค่ะ ก็เลยเหลือไว้ให้ดาวเก็บกินนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศที่นาดาวเองค่ะ มีความสุขนะคะ มานาก็มีของกินกลับไปบ้านด้วย สวัสดีค่ะ